ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเหล่าศิลปินที่จากไปตามสถิติแล้วเนี่ยในวัย 27 ปี จนถูกขนานนามว่า 27 club อันเนี้ยพอจะอธิบายได้ข้อหนึ่งคือในช่วงของยุค 60 หรือว่า 70 เองเนี่ยนักดนตรีไปจนถึงนักแสดงมักจะมีปัญหาในการใช้ยาเสพติดกันนะครับซึ่งสะท้อนถึงปัญหาของยาเสพติดที่ระบาดในยุคนั้น ถึงแม้ว่าจะมีคนต่างๆ มากมายที่เชิดชู แต่ว่าในทางกลับกันนะครับกลับไม่มีใครที่มีความสัมพันธ์เชิงลึกกับพวกเขาเหล่านั้นเลย ที่จะมาเข้าใจปัญหาที่แท้จริงที่เขาต้องเผชิญ ถึงแม้ว่าจะมีการปราบปรามยาเสพติดที่เข้มงวดกันแล้วนะครับเรื่องของการกดดันมันก็ยังไม่หมดไปครับ นั่นทำให้ศิลปินเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง 27 club เนี่ยจึงเป็นเหมือนกับภาพสะท้อนคอยย้ำเตือนกับตัวเองไว้เสมอเลยนะครับว่าศิลปินเองเนี่ยก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งเหมือนกัน